โดนโกงอีกแล้วฟังก่อน ถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเองอยากขายหรืออยากเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง ไปรับชมคลิปกันเลย ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมก็จะมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะแต่โค้ดนี้ก็ขอย้ำก่อนเลยละกันนะครับผมนะมันก็จะมีโค้ดที่ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็โค้ดที่จำกัดนั่นเองนะครับผมนะผมก็ได้ทำการแยกส่วนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะที่ผมยังเอาโค้ดที่แบบว่าจำกัดอะไรเงี้ยแบบมาใส่ให้ดูอยู่นะครับผมก็ได้เอามาเพราะว่าเพราะบางคนนะครับคอมเมนต์ในช่อง YouTube แบบว่าช่องกาลิน่าเนาะว่าแบบเออไม่ได้โค้ดจริงไม่ได้โค้ดแน่นอนอะไรเงี้ยผมก็เอามาลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันได้จริงแล้วก็ได้ทุกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะที่ทันโค้ดไหนบ้าง skin ไหนบ้างก็คอมเมนต์ได้เนาะอันนี้ก็น่าไม่รู้ลงไปจะมีคนดูหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแบบคลิปมันมีปัญหาเนี่ยครับผมไฟล์มันเสียต้องเลยต้องมาอัดใหม่นะครับตอนนี้เนาะทีมทารอนก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ต้องลองดูเนาะว่าเผื่อจะมี แบบเขาเรียกไงนะกิจกรรมพิเศษนะครับผมอาจจะมีโค้ด skin ยกเซิร์ฟก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไทยได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาลองลุ้นดูถ้าเกิดสมมติว่าแจกอีกยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปให้เลยนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปกันเลย วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับผมก่อนที่จะไปเนาะแต่ใครที่อยากจะไปดูโค้ดนะครับผมนะก็ข้ามไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอมาพูดตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมนะก็คือไอ้ skin ของเตี่ยวเซียนนะทุกคนคือแบบบางบางคนเนาะที่ยังรับไม่ได้นะครับใครที่ยังไม่รับไม่ได้นะครับผมนะก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยทุกคนไหมที่มันเป็นลูกศรวิ่งวิ่งอ่ะแต่ตอนนี้ผมรับไปแล้วนั่นเองนะครับใครที่ยังกดรับไม่ได้ก็รีบไปกดนะครับผมนะเผื่อมัน bug แล้วก็เลยวันนี้ไปนะครับผมนะมันจะไม่สามารถรับ skin ได้อีกแล้วนะครับผมนะก็รับได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมเนาะก็คือตรงนี้เองนะครับตำนานทายาทมังกรเนี่ยทุกคนเออคือแบบมีคนคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับว่าไอ้บททดสอบเนี่ยทุกคนมันทำภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าตอนเนี้ยยังทำภารกิจไม่สำเร็จอยู่หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเล่นชนะด้วยไอรี่ไฮยาเตะหรือว่า อาร์ โอ อี อะไรเงี้ยชนะแล้วมันขึ้นหรือยังนะครับถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นก็ คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะผมจะได้ไปหาแล้วก็ลองไป test ดูนะครับผมนะเผื่อว่ามันอาจจะเล่นตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยจะได้เอามาบอกให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ยังบั๊กอยู่หรือว่าใครที่ยังทำคะแนนไม่ขึ้นก็คอมเมนต์ได้เนาะถ้าเกิดสมมติว่ามีคนคอมเมนต์เยอะๆนะครับว่ามันยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นั่นเองนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับได้ไม่ได้ยังไงเนาะโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกันนะครับก็มาที่กิจกรรมนะครับผมประกาศเกมเนาะแล้วก็แลกไอเทมโค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็ ขอย้ำก่อนอีกทีนึงนะครับผมนะผมก็ได้ทำการแยกไว้แล้วเนาะว่าโค้ดไหนใส่ได้ทุกคนโค้ดไหนจำกัดนั่นเองนะครับผมนะใครที่แบบรู้ว่าเออนี้จำกัดแล้วนะครับก็สามารถใส่โค้ดที่ไม่จำกัดได้นั่นเองนะครับผมใส่ให้ดูเพื่อผมจะได้รู้นะครับว่า จี เอ็ม แจกจริงนั่นเองครับใครอยากรู้ว่าผมได้ไหนบ้างก็ดูคลิปให้จบนั่นเองนะครับผมโอเคไม่การเสียเวลานะครับผมไปรับชมโค้ดกันเลยครับผมไปกันเลย
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste
โอเคนะครับผมนะก็โค้ดทั้งหมดที่ผมแจกไปนะครับผมก็ได้ทำการแยกแล้วนะว่าโค้ดไหนนะครับที่ใส่ได้แน่นอนส่วนโค้ดไหนนะครับที่อาจจะหมดแล้วนะครับผมนะหรือว่าใส่กันเต็มแล้วนะครับผมแต่ที่ผมเอามาใส่ให้ดูเนาะเพราะว่าจะได้รู้นะครับว่าเออผมไม่เห็นในคอมเมนต์นะครับว่าเออแบบโค้ดไม่แจกจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออมันก็แจกจริงเองนะครับผมก็ใส่ให้ดูเนาะผมก็ลั่งดูไลฟ์สดแล้วก็ใส่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าผมได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมนะผมได้มาเยอะมากๆนะครับผมอีกเกมหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ามีแข่งต่อนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดโค้ดไว้ให้กันอันนี้คือโค้ดแรกที่ผมได้มานะครับผมนี่กล่องเอฟเฟกต์นะครับผมโอเคกดยืนยันไปก่อนนะฮะสองนะครับนี่บัตรป้องกันดาวเมื่อได้รับ อี พี พี นะครับผมนี่บัตรป้องกันดาวอีกแล้วนะครับอันนี้อะไรท่าเต้นอัญเชิญแห่งเงานะครับยืนยันไปครับผมอันแรกนะครับผมนี่ตาอัญเชิญ skin heroic นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะจะมีตามนี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาเป็นวูคองไปแล้วกันนะครับผมนะโอเคได้ skin มาแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมนะที่ผมได้มานั่นเองนะครับผมไปกันต่อครับผมที่ผมได้มาอีกตาอัญเชิญ skin heroic skin ที่สองนะครับผมเปิดไปเลยครับผมนี่ก็จะมี skin ตามนี้นะครับโอเคทุกคนก็เป็นนาตยาไปแล้วกันนะครับผมนี่นาตยาถาวรนะครับผมนะ skin ที่สองนะครับไปกันต่อเนื่องนะครับตาอัญเชิญ skin heroic skin ที่สามนะครับผมเปิดครับผมนี่ก็จะมี skin ตามนี้นะครับก็ขอเลือกเป็น skin อิดนิดไปแล้วกันนะครับผมนี่เป็นตาอัญเชิญ skin heroic skin ที่สามคือได้ถาวรจริงๆนะครับอันนี้สี่บัตรป้องกันดาวไม่รับ พี เหมือนเดิมนะครับห้าคัมภีร์ขั้นสูงนี่ครับผมหกคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับตาอัญเชิญ skin legend ห้าร้อยสิบคูปองนะครับผมเปิดเลยครับผมนี่มี skin ตามนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวขอเลือกเหมือนเดิมนะครับก็ขอเลือกเป็น skin มาลอดไปเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมนะก็เท่ากับ จี เอ็ม นะครับผมนะแจกจริงนะครับผมนะสำหรับ skin ทั้งหมดนะครับผมนะผมก็ได้ทั้งหมดมาเนาะ skin heroic สามตัวนะครับ skin legend หนึ่งตัวนะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆใครทัน skin ตรงไหนบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยเนาะส่วนใครที่ไม่ได้นะครับผมนะผมมองว่าต้องรอลุ้นเนาะถ้าเกิดสมมติว่าทีมไทยได้แชมป์นะครับอาจจะมี skin ฟรียกเซิร์ฟนะครับผมอันนี้คือที่ผมคาดเดานะถ้าเกิดไทยได้แชมป์นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับการแจกโค้ดแล้วก็พวกไอ้ตำนานทายาทมังกรเนาะเกี่ยวกับบททดสอบฮีโร่ใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมจะได้ไปหาข้อมูลให้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ